สวัสดีครับ พบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอวัยวะสำคัญอวัยวะหนึ่งของศาสตร์การแพทย์แผนจีนครับ นั่นก็คือไตครับ เมื่อพูดถึงไตตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนแล้วนะครับ ก็นับว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญแทบจะที่สุดทีเดียวครับ แล้วก็เมื่อไตเสื่อมก็จะพาเอาอวัยวะอื่นๆเสื่อมตามไปด้วยครับ ไตนี่เป็นอวัยวะธาตุน้ำนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับ อวัยวะรองลงไปก็คือกระดูกไขกระดูกสมองแล้วก็ แสดงออกที่เส้นผมครับ ซึ่งถ้าไตเสื่อมแล้วก็จะทำให้ข้อกระดูกต่างๆ เส้นเอ็นกล้ามเนื้ออ่อนล้าแล้วก็เสื่อมไปด้วย สมองก็จะไม่แจ่มใสเช่นปกติครับ แล้วก็รวมทั้ง เส้นผมครับก็จะหงอกขาวก่อนวัย นั่นก็คืออาการที่บ่งบอกว่าไตเริ่มพร่องหรือเริ่มเสื่อมลงครับ ที่ผมใช้คำว่าไตเสื่อมนี่นะครับ มันจะอยู่ในบริบทของการแพทย์แผนจีนนะครับ นั่นก็คือความพร่องหรือความเสื่อมของไต แต่จะไม่ใช่ในลักษณะที่เสื่อมใน ในความเข้าใจแบบแพทย์แผนปัจจุบัน เช่นไตวายอะไรเหล่านั้นนะครับ ไตเสื่อมหรือไตพร่องในทางการแพทย์แผนจีนนะครับ อาจจะเกิดจากพยาธิสภาพ หรือการเสื่อมตามอายุขัย การเสื่อมตามปกติได้ครับ ไตมีหน้าที่หลักๆอยู่สามอย่างครับ อย่างแรกก็คือการเก็บกักสารสำคัญเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตครับ อย่างที่สองก็คือการจัดการเกี่ยวกับสารน้ำ แล้วก็อย่างที่สามคือการจัดการเกี่ยวกับชี่ครับ สารสำคัญหรือสารจิ่งนะครับ เป็นสารที่จะทำให้เกิดการเจริญเติบโต มีพัฒนาการ แล้วก็รวมทั้งการสามารถที่จะสืบพันธุ์มีลูกหลานต่อไปได้ครับ หากสารจิ่งพร่องนะครับ ถ้าอยู่ในวัยเด็กก็จะทำให้การพัฒนาการของเด็กที่จะโตขึ้น ช้าหรือว่าไม่พัฒนาการนะครับ อาจจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวได้ครับ แต่ถ้าเผื่อสารจิ่งเนี่ยไปพร่องตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ ก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง สูญเสียสมรรถภาพทางร่างกาย แล้วก็สมรรถภาพทางเพศ รวมถึงอาจจะถึงขั้นเป็นหมันได้นะครับ สารจิ่งนี้นะครับ ร่างกายเราสามารถจะสร้างใหม่ได้ตลอดเวลาครับ แต่ก็เป็นหน้าที่ของไตที่จะต้องเก็บสารจิ่งนี้ให้มีปริมาณมากพอที่จะพอใช้อยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งถ้าไตพร่องแล้วการกักเก็บก็จะสูญเสียไปจะเกิดการรั่วไหลของสารจิ่งทำให้ไม่เพียงพอเมื่อต้องการใช้ครับ หน้าที่ต่อไปก็คือการควบคุมน้ำครับ ไตก็จะมีหน้าที่ นำน้ำที่เราดื่มเข้าไปไปแจกจ่ายให้ใช้ แล้วก็ควบคุมให้มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อร่างกายเสมอครับ หน้าที่ที่สามของไตก็คือการควบคุมชี่ครับ โดยการรับชี่ที่ปอดสร้างขึ้นแล้วก็ส่งลงมาด้านล่างครับ เพื่อให้ชี่ได้กระจายไปทั่วร่างกายต่อไปครับ ในคัมภีร์หงตี้เน่ยจิง ซึ่งเป็นคัมภีร์ตั้งต้นแล้วก็สำคัญที่สุดของการแพทย์แผนจีนนะครับ จะแบ่งช่วงชีวิตของคนเราออกเป็นช่วงๆหลายๆช่วงครับ เป็นช่วงวัยเด็กเล็ก วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว แล้วก็วัยโตเต็มที่จนถึงวัยชราครับ ซึ่งแต่ละช่วงชีวิตของฝั่งผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะไม่เท่ากันครับ สำหรับเด็กหญิงนะครับ พออายุครบ เจ็ด ปีนะครับ ชี่ของไตก็จะเริ่มสมบูรณ์ขึ้นจนถึงจุดที่จะเปลี่ยนจากเด็กเล็กเป็นเด็กโตครับ จะเกิดมีฟันแท้แล้วก็มีการเจริญเติบโตเร็วขึ้นครับ พอเด็กหญิงอายุครบ สิบสี่ ปีครับ ไตก็จะเริ่มสร้างสารสำคัญอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าเทียนกุยครับ และเทียนกุยนี้ก็จะกระตุ้นให้เด็กหญิงเข้าสู่วัยสาวครับ เริ่มมีประจำเดือนแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายที่จะมีบุตรต่อไปได้ครับ ช่วงที่ชี่ไตจะสมบูรณ์ที่สุดก็คือตั้งแต่ สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จนถึง ยี่สิบแปด ครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ร่างกายเจริญเติบโตถึงจุดสูงสุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดครับ และเมื่อเข้าสู่อายุ สามสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ชี่ไตเริ่มพร่องถอยลงอย่างชัดเจนครับ ก็อาจจะเริ่มเห็นริ้วรอยบนใบหน้า แล้วก็อาจจะเห็นผมหงอกขาวประปรายได้ครับ พออายุเข้า สี่สิบสอง นะครับ ชี่ของไตก็จะลดลงอีก แล้วก็เทียนกุยก็จะลดลงอย่างมากครับ ก็จะทำให้ผิวหนังมีริ้วรอย แล้วก็หย่อนคล้อยลงอีกครับ แล้วก็เป็นการเริ่มเข้าสู่วัยทองครับ จนเข้าสู่อายุ สี่สิบเก้า ครับ ก็จะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วครับ สำหรับผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นวงรอบ แปด ปีครับ นั่นก็คือพอเด็กผู้ชายอายุครบ แปด ปีก็จะมีฟันขึ้น กล้ามเนื้อก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปไปเป็นเด็กโตครับ และพอเข้าสู่อายุ สิบหก ก็เป็นวัยหนุ่มเต็มที่ครับ พร้อมจะมีครอบครัวได้ สำหรับผู้ชายอายุที่เริ่มถดถอยก็คือ สี่สิบ ปีครับ แล้วก็พอถึง สี่สิบแปด ทั้งชี่แล้วก็เทียนกุยก็จะลดลง ทำให้ร่างกายเริ่มมีรอยย่นบนใบหน้า กล้ามเนื้อเริ่มลดหย่อนลง รวมทั้งอาจจะเริ่มมีผมขาว แล้วก็เมื่อเทียนกุยลดลง สมรรถภาพทางเพศก็ย่อมลดลงไปด้วยนะครับ จนถึงอายุ ห้าสิบหก ก็จะเข้าสู่วัยทองโดยสมบูรณ์ครับ จะเห็นว่าไตในทางการแพทย์แผนจีนนะครับ เป็นอวัยวะที่กำหนดช่วงชีวิต กำหนดพลังวังชารวมทั้งสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็ความเป็นหนุ่มสาวของคนเรามากทีเดียวนะครับ เมื่อไตเสื่อมนะครับ ก็จะเกิดอาการปวดเมื่อยบริเวณเอวครับ ซึ่งเอวนี้ก็เป็นอาณาบริเวณของไตของเขาครับ นอกจากนี้ก็จะมีอาการ มึนงงครับ แล้วก็มีเสียงในหูอาจจะดังวิงวิง แล้วก็ผมหงอกครับ นอกจากนี้ยังมีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะกลางคืน ในคืนนึงอาจจะต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะอยู่หลายต่อหลายครั้งครับ แล้วก็จะมีอาการเกี่ยวกับกล้ามเนื้อข้อเอ็นกระดูก ติดขัด หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่มีพลังวังชาได้ครับ แล้วไตพร่องก็ย่อมทำให้การเก็บกักจิ่งนี่พร่องไปด้วยครับ แล้วก็ถ้าเผื่อจิ่งพร่องมาก ก็จะมีผลต่อสมรรถภาพทางเพศต่อไปได้ครับ ดังนั้นการรักษาไตให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ก็จะทำให้เราสามารถจะยืดเวลาที่เราจะเข้าสู่วัยเสื่อมถอยหรือวัยชราได้นะครับ จึงจะเห็นว่าจะมีตำรับที่ใช้บำรุงไตกันอยู่มากมายทีเดียวครับ แต่ก็มีตำรับอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งจัดว่าใช้กันแพร่หลายที่สุดในกลุ่มยาบำรุงไตนะครับ นั่นก็คือกลุ่มตำรับหลักบี่ตี่อึ้งครับ ซึ่งประกอบด้วยหลักบี่ตี่อึ้ง กิมกุย แล้วก็กีเก็กครับ ชื่อหลักบี่ตี่อึ้งก็มาจากกลุ่มคำอยู่สองกลุ่มครับ คือหลักบี่ ซึ่งแปลว่า หก ชนิด หรือว่า หก รสครับ แล้วก็ตีอึ้งซึ่งเป็นชื่อสมุนไพร ในตำรับนี้นะครับ สมุนไพรสามตัวแรกก็คือตีอึ้ง หวยซัว แล้วก็โซจูยูนะครับ มีหน้าที่ในการบำรุงหยินของไต รวมทั้งการบำรุงสารจิ่งด้วยครับ ช่วยเก็บกักหยินแล้วก็สารจิ่งไว้ในไตไม่ให้รั่วไหลออกไปได้ครับ ส่วนอีกสามตัวซึ่งได้แก่หกเหลง เจกเสีย แล้วก็โบตันพวยนะครับ มีหน้าที่จัดการเรื่องน้ำ ทำหน้าที่ระบายน้ำส่วนเกิน รวมทั้งระบายไฟหรือความร้อนออกจากร่างกาย เพื่อทำให้การทำงานของไตทำได้ดีขึ้นครับ หลักบี่ตี่อึ้งจึงเป็นตำรับที่ใช้ในการบำรุงไตโดยทั่วไปครับ ใช้เพื่อชะลอความเสื่อมถอยของไตที่มากับวัยครับ ทำให้เราไม่ต้องไปตามนัดรอบ เจ็ด ปีหรือ แปด ปี ก็จะช่วยชะลอการเข้าสู่วัยชราลงได้ครับ รวมทั้งใช้กับอาการไตพร่อง เช่นปวดเอว ปวดหลัง หรือปัสสาวะบ่อย ปากคอแห้งได้ด้วยครับ ตำรับถัดไปคือตำรับกิมกุ่ยครับ เป็นตำรับที่นำหลักบี่ตี่อึ้งมาเติมสมุนไพรบำรุงหยาง สี่ชนิดลงไป ก็คือหูจี้ งูฉิก เชียโจยจี แล้วก็เนกกุยครับ เมื่อเติมสมุนไพรสี่ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับ ก็จะพลิกจากการบำรุงหยินของไตไปเป็นบำรุงหยางของไตเป็นหลักเลยครับ ก็จะใช้กับอาการที่หยางของไตพร่องอย่างชัดเจนครับ ซึ่งจะมีอาการเด่นก็คืออาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ร่วมกับความรู้สึกเย็นที่ช่วงล่างและขาครับ ปัสสาวะกระปริบกระปรอย แล้วก็ที่สำคัญคือปัสสาวะกลางคืนจนกระทั่งรบกวนการนอนครับ ตำรับสุดท้ายก็คือกี่เกกตีอึ้งครับ ซึ่งเกิดจากการนำเอาหลักบี่ตี่อึ้งมาเติมเกากี้แล้วก็เก๊กฮวยครับ เกากี้และเก๊กฮวยเป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีว่ามีสรรพคุณบำรุงสายตาครับ เมื่อมาเติมลงในตำรับนี้แล้วก็จะทำให้เพิ่มสรรพคุณในการบำรุงสายตา ลดอาการอ่อนล้าของตา เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนมาก รวมทั้งอาการระคายเคืองเนื่องจากอากาศแห้งฝุ่นผง แล้วก็มลภาวะในอากาศด้วยครับ เป็นยังไงครับ ความสำคัญของไตในศาสตร์การแพทย์แผนจีน ถ้าเราสามารถจะดูแลไตของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ทำให้ชี่ของไตเต็มเปี่ยม จิ่งของไตไม่บกพร่อง ก็จะสามารถจะชะลอการเข้าสู่วัยชราได้ ยังคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกนานเลยครับ